ลเวล,เวลเวทีมพกบุลกว่ายตารกสอซที่ภากอนดีกว่าดวดเวทีทหาหญ่อ่ายิีน่ก็ดวด้าทักสซเลยโย่กวยาวเด้าบัเฟยบ้าข้ารอาสุกะคือตาดูอักสนี่เนาะักสอคนี่ยฮีน่วเวด้าเลยมาที่ชนออนไลน์กวยเราเวด้าจะทอลักเกชอบะกวยาาเวด้าูค,าคตรโตเดเวดาว้าเลยทหารเมียนมาถล่มเดือดระดมยิงปืนใส่เคนอยู่เสียงกล้องแม่นำมย หวังพระเดชึกก่อนเลือกตั Somehow, Although, Though, after, ้งเนาะเอาไว้ในเมีว้ได้ตากรสอกูุดต้อเจวดาเลิประโยชน์สื่อเนี่ยแหละค่ะเวด้าอ่ากรูพานดูเลิศเขนอยู่ตาเราเนาะซรอสตรึงมาซูเมกรูผู้นี่หรอดอวตาตูป่านนี่เดวจวดาเลิศอ่ากำมันนี่กี่เวดาตาลอตาเกเรติภาพตะคึ้นเลิศตาคือเธอสาทวีดาเพนนี่เลิอีกบ้านนี่หรอตากระซอกขุดเราไว้ได้เพนกิจคือคุยคิจโชคกิจเย ဖဲမှုခေလခီနာရခွေဘီဖဲအပူကြီးနည်းလောနော်အဝဲနေမေဝနာအာတာကစောကုတောဒောမွနီမွတ်သောတာစောဝတောတိတ္ထာနည်းလောတာကစောနေကွေဝေနာဆူမေညာတေဝေနာဖဲခီချစ်เออခွေခီကတောခီချီယေဘာယောစื่อလာဦးဝေနာတာလောကိုမေဒါလေပန်းကာန်လေရမတိအတာပើနီ นอไม่ไม,ม่เลยอ,อยู่ก้อนนี้ลงเลยไม่ได้สัดดอดถ้าใส่ลวดแม่สอดเดวไม่ได้ไปยอสือเรือปังการที่ตาพ่านนี่เดขาขวาวกว่าไม่ได้กลูผพดดูเลือกยอสื่อที่ภาพ่อุตตโลเนอตาโล,าต,าลตาเกรนเดือกับบ้าไม่ได้เพลิกิกโกเดิได้ชิจานน,าลลกกานี่นาเลยลิกิโกก้อนี้เดาเอาไว้อู่โจ,จุลอดรามาตีนี่กับบ้าไม่ได้เซกิลูข้าขานอตาโลก้อนนี้ ลลิกี้กฮอนอีเดอร์อัลลูลรเวด้าแซดดอยโยสโวนีโกเวดาบ้านไร่ดอนชัยตำบลมหาตำบลเมตาวอำเภอแม่สอดเนาะเออเอาไว้นี้มีเวลาตาลอดเลยอ่าไปยอสื่ออุ่นเลอเอาไว้ปังการ์เนขายจูโกเวดาเลลิกี้โกนี่หรอตาก็สอนี่กุยเวด้าซูเมียเตเวด้าเลอร์ไปยอสื่อที่ผ่านอีเดอร์ขายโกเวด้ากลูผ่านดูโดนนี่โดนนะ nor from that through from that struggle doing for with a love men so a webu nor dot devada pa lu bu lo ko boat nei ti ti pha ni de na hu zu ko da so ti pha ni ti ti cha cha we blone the devada le to nor phu lo nor te si ko a weda le social media a pu si ko ni nor we blone ko we to we pyo tu ku si ko we da drone nor le kamikaze ti pha le ta de tanja tablonyi le tele losikomedha le yutu filor tane de le talon ne pressuit au go tv no do logo word press ni de akvedha ah ka nyotat thu pre tu mudu ta lo o weda le talon ne de go weda le phulu ah min lapat ko weda jan ni do ko du wal weda ta do yo asaw poko da le me kon kreet ni lo ตากะซอกุยกดอเวซูเมญญะตะเวดาเลออ่าตากะซอปะปะทอเวดาจิจจาอีหนอกวาเลอเอาอูลอตะดึตะยาอัลลอฮ์ติฏฐะภานี่เดอัสตูเวติฏฐะภากะไคอีซาทอสุลลอสุลเกลลีหนอลอซอตะปะโพต่าดอปะปอมือดอปะปะปราติฏฐะภาอะติเวเฮคโคขอมะดาลืออยู่โกเฮอุมะดาลออะบูอัตตีติฏฐะภาอะตาวตะซูอัลลอฮ์อ่าเลอติชะโกเชอตะกะปาลี นี่เหรอคุณพ so ูดเรนี้เดื่อเกี่เวน้าเรื่องอากเตอร์เตเวด้าไม่ไม่เลยอยู่ปว่าบางหมู่บ้านก่าบางหมู่บ้านด้แกป่าคอนีีเดอเอาเวเตเวด้าเจเจอีการปฏิบัติการทหารมินมาครั้งนี้ต้องการยึดพื้นที่คืนจากฝ่ายทหารเคเอ็นยูทั้งหมดเนาะเตเวประโยชน์เสือตาหูตาเกเลยทำลอยใหญ่นี้เลยอยู่ต่กบปานี่ยแต่อย่าเวด้าเลยเอาเวกับมานิเกวิดาตาโลตักเลยแล้วก็ตุลิมบานกุย่ตาที่ว่านี่แค่เหอ เพื่อให้ได้มาก่อนการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่28ธันวาคม568นี้หนออากาเตอร์เนี่ยกลัววีด้าติดแฟนนี่หรอน้อเจวีด้าเลิกกัมานี่กี่วีด้าตาลอตากเลสิทธิภาพนี่จะคือหรือตาคือเธอสาโตะอัตตาเพลลาดิเซมเบอร์คิจิฮโซอีบะนี่หรออืมตาโกซอนนี่เด้อกลัววีด้าติดแฟนนี่หรออาโคจตอนนี้เด้อเพลต้นหนึ่งใหญ่หนึ่เใหญ่เลยเชเชื่อกว่าต้าอุส่าจะจูบผจ้ิ นอยเล่เฉ터ดูตากอโมเดะตัวคนนี่เลบออจังกาจิเลดูตากอโมเน่ปูเตปุดอยอดดูเปรทอนดอนสเตตตะนะตากอดูขีอะตอเดคลัวดิอะตอเดฮวยตัมเมตาออคลูบะเตตตะตอดูนี่ได้เจกนาควาตังกาอตอลบออวยดาทากอโมเลบุดูเลบาเชนะอีบะลูชีควาตากอโมลีดอคาติพาดิยะกนาบะยควาลอเลียพูลอ 啊我就過,那過啦,快當做踢飯米吃了,也跟傅老比較。哎,就是那個呢,不不都了,一,那背家的那些我看那的,去去去去。那我等於是哦了,沒錯,喏。啊古達頓的,我塔福米都去那胡某,沒沒了又咬他,就是草了個的,跑都咬賠賠個貨,送於死,呃,七七十萬的,喏。都摸個的的子過,怎麼樣,那幾的威 เอตาขาหลอารตบลยเ้ตุเลือดไม่จะรเลือด้ฉีวิเรือนี่ไปาเติมไว้ได้ดีนี่โอเคเราจะมีการตั้ร่ากีเดอเอาไว้ไปเชิญเลยไปสื่อมือสีบุนเราไปส่งดูที่ตผ้าสื่อปาพดิผ้าก่อนี่โกกานเดสุเวกัปูเพลดอตาเราเปลีุ่ตาบ้านรูบ้าที่เราไปเชิญกีิเชวาสุเวที่ผาเลยกอุดตามันอย่างนี้เนโอเคปลาลาดูนี่ยกีดโพโกโพตที่ผ้าอ่าเชเจตาหรือ